คอมทีนี้
ความรักไม่ได้เติบโตจากการที่เธอเคยเป็นของใครใครไม่ได้ ชีวิตที่มันไม่สมบูรณ์นั่นแหละคือความหมายบนโลกที่มันโหดร้าย ให้รักเราได้เติบโตจากวันเวลา
ขอบคุณนะคะเมื่อคืนขอบคุณมากๆเลยหนึ่งหมื่นสี่พันท่านที่อยู่ในกลุ่มไลฟ์สดสิงห์เรคคอร์ด ถือว่าพวกเราชาวสิงห์เรคคอร์ดก็ ถือว่า เป็นอีกหนึ่งขั้นของพวกเราที่ทำผ่านมันไปได้แล้วนะครับ แล้วเราบอกว่าก็ให้มันถึง เจ็ดพัน ก็น่าจะดีแล้ว เจ็ดพัน ท่านที่อยู่ในกลุ่มก็น่าจะโอเคแล้วสิงห์เรคคอร์ดแต่ก็เกินคาดไอยักษ์มาไอยักษ์นำโชคก็เลยทำให้คนเข้าไปถึงหมื่นสี่เลยขอบคุณมากๆนะครับ เมื่อวานเป็นการ create งานตั้งแต่ตอนเริ่มเลยกระบวนเริ่ม วันก่อนงานเริ่มพี่นิกกับพี่แอร์ก็มาหาอยู่ที่บ้านเลยมาถามว่า เอาเป็นยังไงจะทำโชว์ยังไงทีแรกทีแรกเสนอ เสนอไปในแบบของตัวเองก็ ดวงเดือนนั่งคิดนั่งคิดดวงจันทร์จะเอาดวงจันทร์ที่แรกจะทำดวงจันทร์แล้วก็ห้อยสลิงลงมาค่อยๆหย่อนหย่อนหย่อนลงมาแต่มัน มันต้องใช้อุปกรณ์เยอะครับเราก็เลยไม่ได้เอาเป็นพระจันทร์แล้วก็ให้เป็นสลิงลงมา ที่จริงมันจะเป็น ดวงเดือนใช่ไหมดวงจันทร์ใหญ่ๆแล้วก็ลอยลงมาฟื้เล็กที่อ้อมกอดดวงจันทร์ใหญ่อยู่ แต่มัน โครงสร้างเหล็กของเวทีมันไม่ได้ก็เลยได้ห้อยลงมาอย่างเดียว ดีแล้วครับ ก็เป็น ให้ดวงจันทร์แทนความคิดถึงที่ส่งให้กับทุกๆคนเลยครับ
ฉันมาเพื่อลบคืนวันเก่าๆครับขอเสียงปรบมือให้พี่ๆด้วยครับ
ดวงเดือน สวยมากตั้งแต่วันวันเปิดตัว ซ้อมที่แรกซ้อมร้องเพลงอยู่สองรอบ แต่ไฟเขายังแต่งไม่เสร็จตอนนั้น แล้วพอทุกคนจะกลับแล้วแบบก็บอกขอซ้อมอีกหนึ่งรอบนะพี่ มันเรายังไม่ได้เอาดวงจันทร์มาถือ พอมาถือก็ได้ออกมาเป็นภาพที่ไปอัพ story ไปตอนเช้าอ่ะ ก็เลย ถือว่า สุดยอดโฆษณาแต่ละอัน ที่แรกจะมีสามโฆษณา แต่ตัดออกมาแกปเปอร์พีคกลับบ้านไงหนีหนีดื้อเดี๋ยวเอสพีคไม่ไปนะ ก็เลยได้สองอันเอาโฆษณาไปก่อน ขอบคุณครับ เสียงเปลี่ยนเพราะมันไม่แปรงฟันหรือเปล่า ขอกำลังใจหน่อยสู้ๆนะครับ เพลงใหม่ยกแผงซ้อมร้องอยู่ประมาณสองรอบครับซ้อมกับพี่ พี่ พี่พี่วงวาบ ซ้อมในห้อง ประมาณสองรอบอย่างเพลงละสองรอบสองรอบเพราะมันดึกแล้วเราก็ต้องรีบไปนอน ก็ทุกคนในพี่ๆในสิงห์เรคคอร์ดเก่งทุกคนเลยตอนตอนวันประชุม ตอนวันประชุม ไปไม่ได้เข้าวันประชุมแรกไม่ไม่ไม่ทราบว่าจะมีการ battle กันด้วย พอไปเพิ่งมารู้ในสองวันหลัง ว่าเขาจะมีการแข่งด้วยว้าวแล้วก็ มีการแข่งด้วยเหรอพี่ แต่วันขับรถไวเหรออาบน้ำหน่อยนะไปทำงานก่อนเด้อสู้ๆนะครับเพื่อนเติงไว้เจอกันนะ แล้วก็ ถึงไหนแล้วล่ะ ถึงไหนแล้วล่ะ เอาเมื่อคืนคือดีมากขอบคุณครับขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ก็เป็นการ เครียดงาน เรามีเวลาเตรียมงานแป๊บเดียวเตรียมงานพร้อมกับอ่า โปรโมทงานเราไปด้วย น้ำขิงหรือเปล่า ช่วงนี้ขิงเยอะมากคืออะไร จีจี อ๋อไปขับรถเบาลงหน่อย แต่รถตอนขับที่พี่ที่อ่าแม่แม่ลุงบ้านนุกใช่ไหมขับรถก็ไม่ได้ขับเร็วนะขับประมาณไม่ไม่เกินแปดสิบ เพราะว่า มันเปิด Google Map ด้วยไง Google รถมันแรงอะครับทำไงได้อะ นี่ขับแค่สองล้อนะถ้าขับขึ้นสี่ล้อนี่จังกว่านี้ อามิโก้ อี พี สองกำลังลงครับกำลัง ตัดชุบจับชุบจับชุบจับแป๊บเดียว แป๊บเดียวไม่ทำ อืม รถมันแรงจริงๆ โอ้ อยากไปแบบว่าขึ้นเขาเลยที่เขาไปขับไปที่มันขึ้นไปทางยากๆอ่ะอยากไปลองไปขับดูครับ ดีมากไม่เยอะ รถมันแรง เอ๊ะไม่เป็นยืดบักยักษ์เราที่ชอบให้ขับซะแล้วเนาะ ฝนตกตั้งแต่เช้าเลยตั้งแต่ตอนตื่นเลยฝนก็ตก ฝนก็ตกตกตก
น้ำชาน้ำร้อน
ไหลไปเรียนสาย
ไหลมาเป็นสาย
โดย
โดยที่เธอไม่ต้องรอ โดยที่เธอไม่ต้องรอ
ทำไม
จนตัวเธอและคุ้นเคยไม่ต้องรอ
ถึงคิดยังไงกับชื่อเจ้าทุยเหรอ เจ้าทุยเวลามันเดินมันตูดมันจะจุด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  ก็ไปตูดทุยทุย ก็เรียกมันทุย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  หน้าก็จะตองอ่ะ
ย้อนไป ในวันที่เธอและฉันเรายัง
โถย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 
ไม่มีแสงไฟ
มันหน้าเหมือนไส้นะ
ฉันตักน้ำจากลังทานใส เธอเก็บเศษไม้ก่อฟืน แล้วจุดไฟตั้งกานั่งรอจนน้ำเดือดรินใส่ถ้วยแบ่งกัน พอลมหนาวบาดผิวเธอชิดใกล้ฉันช่วยกันจุดฟืนก่อไฟ
ขอไป มันเกี้ยว
และในทุกทุกคืนสิ่งที่เธอเธออ่าน
ใช่ แล้วก็ฝากฝากพี่ๆวงเดอะ อ่า Hit the Four Hit the Four and the Gang
นิทานก่อนนอน
แล้วก็มีแคปเปอร์บอยแล้วก็มีเอริก
ฉันหลับตาฟังยังเห็นเธอข้างหมอน
เอริกแล้วก็มี รอนพี่รอนดอนบอยทุกคนเลยนะครับ แรปเปอร์พวกเราแบบ
จน ฉันนอนหลับ
ก็ ผมชอบพี่เขามากนะ ไปชอบไปชอบที่พี่เขาเขียนงานตลอดเลยตั้งแต่
จน ฉันนอนหลับ
ถ้าเป็นเพลงรวมจะมีแรปขึ้นแรปขึ้นคือพี่บอลแต่งเองหมดเลย
ในช่วงเวลาที่เธ
ก็ฝากด้วยนะครับฝากพี่ๆวงแรปเปอร์
ช่วงเวลาเหล่านั้นนั่นแหละคือฉัน
ของสิงห์เรคคอร์ดด้วยนะ
สำหรับเธอ เราเคยเป็นความสำคัญของกันและกันเสมอก่อนที่เธอจะได้พบกับเพื่อนใหม่ และจนเมื่อถึงวันที่เธอนั้นไม่สำคัญกับฉันและเมื่อถึงวันที่ฉันนั้นไม่สำคัญกับเธอ
ก็ ลำโพงมันดีอะครับ
สิ่งที่เราร่วมกันสร้างมันเพื่อฉันและเธอกลับมาทำให้เธอ
ลำโพงเจ บีแอล คอมสองจอแล้วนะ
และฉัน
รีวิวรีวิวโต๊ะคอมเลยดีกว่า
ไม่สำคัญ
รีวิวโต๊ะคอมเลยดีกว่า
ต่อกันอีกต่อไป
เอ้าใครเนี่ย ใครจะมาถ่ายทอดสด
เพราะเมื่อเธอร้อนเธอก็มีสายลมพัดผ่านมา
นี่นะครับ
เมื่อเธอหนาว
จอโค้งจอโค้งอันนี้เป็นคีย์บอร์ด
เปลวไฟ เมื่อเธอหิว
สีเขียวนะครับสีเขียว
อาหารหรือต้องการ
ตรงก็เป็นสีเขียว
ก็จะ
ตรงนั้นก็เป็นสีเขียว
เธอในทัน
สุดยอด
เธอจะ
แล้วเราเปิดไฟนี้ดีกว่า
อย่างในทัน
เปิดยังไงเนี่ย
ทุกสิ่งจะมี ให้เธอในทัน
แชร์แชร์แชร์เออ ตก
แต่สิ่งดี แค่นั้น ก็อาจจะไม่สำคัญกับเธอ
ไหนล่ะ กลับกล้องมาก่อน นี่มันจะเป็นไฟนี้อ่ะ
ถ้าเธอ
ไฟที่
ไม่เคยใช้
เขาเล่นกัน
เวลาไปกับมัน เหมือนฉันจะดี แค่ไหน
เอ้ยเท่อะ
ก็ไม่ สำคัญกับเธอ ถ้าเธอ ไม่เคยใช้เวลาไปกับฉัน และสิ่งใดที่เธอว่าเป็น สิ่งที่มีความ
วันนั้นต่อจอโค้งถึงตีสาม
ต่อเธอ
กับเรียงสายไฟไปซื้อไอ้ตัวนี้มา
และฉัน จริง
สรุปก็เข้าไม่ได้ ตามที่เป็นเด็กคอมเด็ก
ต่อเธอ
เดินคอมมันต้อง
และฉัน
จัดเรียงไง
จริงๆ